ใครๆก็อยากจะเด่นดังกันทั้งนั้น แต่ว่าคนที่จะทำให้นายดังได้นั้นก็คือคนที่ดังอยู่แล้ว ดูสิว่ารอยสักนี้จะทำให้นายเด่นดังขนาดไหน นี่นี่มัน ว้าว เจ๋งไปเลยพี่ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความ popular นี่คือหนุ่มหล่อที่ใครๆก็เรียกว่าเนิร์ดนั่นเองแหมดูพ่อหนุ่มคนนี้สิบูลลี่จริงๆเลยเฮ้ยอยากจะมีกล้ามแบบเขาบ้างอ่ะ เออเขียวเลยตู และนี่คือพี่ชายคนโตจิมมี่น้อย จิมมี่น่าแอบชอบสาว popular อย่างไคลี่มากๆ ไง เอาไง ไปกินข้าวกันปะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย นี่พวกแกมาทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะพวกบูลเล่มาอีกแล้วเฮ้ยไอพวกนิสัยไม่ดี หน้าตาไม่ดียังนิสัยไม่ดีอีกนะจืบเออไม่ใช่มีดแต่เป็นหวี ผมไม่ใช่ความรุนแรงนะครับ นี่คือพักโคบราไปเถอะพวก โอเค เฮ้ยนี่เป็นอะไรไหมช่วยด้วย ฉันอยู่ข้างบนน่ะ ชีวิตวันๆของสองหนุ่มก็เหมือนเด็กเนิร์ดทั่วไป แต่แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับหนุ่มฮอตที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เฟร็ดเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของสองหนุ่มเนิร์ดนี่เอง คือไม่มีอะไรมากนะ ก็คือรวยเก่งเท่แถมยังฉลาดอีกด้วย นี่นี่นี่นายทำไงอะไรอะไรของพวกแกเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่เจอกันตั้งนานทำไมแกถึงได้เท่แล้วก็หล่อขึ้นแบบเนี้ยโอ้มือถือเจ๋งอ่ะเฮ้ยเอามันแน่เลยนะนี่พวกแกพอได้แล้วก็ก็แค่พวกเราอยากให้นายสอนว่าทำยังไงให้เท่เหมือนนายอ่ะใช่ก็อยากเท่นี่นะนะช่วยพวกเราที อืมไหนขอฉันดูหน่อยสิพวกนายนี่มันเนิร์ดจริงๆอ่ะฉันกำลังสอบเลขไม่ค่อยได้งั้นพวกนายช่วยติวให้ฉันหน่อยแล้วฉันจะทำให้นายเท่ขึ้นโอเคมะอืมนี่สเวตเตอร์ของใครเนี่ยกลิ่นสาบเหมือนของตาเลยอ่ะอ๋อก็ของตานั่นแหละอ่ะลองนี่ลองดิว้าวฉันดูเท่ขึ้นเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันไปเอาเครื่องประดับก่อนนี่นายไปซื้อสร้อยนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะอ๋อไม่ได้ซื้อแต่ว่าฉันยืมมา คือถึงขั้นขโมยจากหมามาแล้วได้ใจอ่ะ เอาละนายน่ะหน้านี่เหมือนจะเป็นนักเลงนะนายขอเปลี่ยนลุคหน่อยสิอ่าโอเคทรงผมก็ทำให้มันยุ่งยุ่งหน่อยเออแบบแบบนี้เหรอโอเคเสื้อนี่มันรัดเกินไปนะมาก็ดูดีนะเนี่ยแกเนี่ยอ๋อเหรอ อันนี้ลองเอาสร้อยหมาไปใส่ดิว้าวดูรวยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะอ่ะแล้วอย่าลืมไปทวงหนี้ฉันด้วยนะโอเคปะอ๋อได้ได้ได้เอาแบบนี้เหรอใช่แกว่งแบบนี้เลยแล้วก็ขยับเท้าแบบนี้ก็ต้องเดินขาเป๋เหรอใช่ เดินแบบคนขาชาก็ได้นะอ๋อได้เลย โอเคโอเคไม่เป็นไร ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายก็ได้เองมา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 ไม่ต้องขยับแบบนี้ อ๋อแบบนี้เหรอมูฉันเริ่มจะชินแล้วล่ะ แล้วก็บทเรียนสุดท้าย แกจะต้องทำสายตาให้มันแบบว่าดุ ดุแล้ว ลองทำดูดิ เออจะทำไง แบบนี้ไง แบบเนี้ย อ๋อ แบบนั้นเหรอ แบบนี้เปล่า ใช่ แต่มันก็ยังไม่ใกล้เคียงอ่ะ คือให้มันเหมือนหมาแย่งกระดูกกันอ่ะ เข้าใจปะ ไม่ ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เคยมีหมานี่โหยแกไม่เคยมีหมา ฉันก็ไม่เคยมี เนี่ย ลองดู เนี่ย เนี่ยทำสายตาแบบเนี้ยลองทำดิ ไม่ได้ แบบนี้ใครจะกลัวกันเล่าโจ๋ฉันก็ทำตามนายแล้วนี่ไงอ่ะอ้าวลูกมาทำอะไรตรงนี้โถเอ้ยลูกแง่ติดแม่แบบนี้เมื่อไหร่จะโตกันล่ะฮะเฮ้ยฉันไม่ได้ไปลูกแง่ติดแม่นะโอ้โห สายตาเนี่ยแหละที่ฉันกำลังรอคอยอ่ะแม่สมกับเป็นศิษย์ของฉันจริงๆเลยแกนี่ แหมแหมแหมคนหล่อที่ไหนเดินเข้ามาในคลาสวันนี้ <laughs> หล่อเว้ย ไงจ้าสาวๆ เออใครอ่ะนั่นสิหล่อกระชากใจจริงๆเลย ไงจ้า ว้าว หวัดดี นายเป็นนักเรียนใหม่เหรออ๋อใช่ <laughs> เธอก็สวยดีนะ yes ดีใจอะตอนนี้นิกก็กลายเป็นเออไอ้หนุ่มตาขวางไปซะแล้วโอ้ ใครวะเนอะไงพวกแกเจอนักเลงคนใหม่หรือยังวะฮะอะไรอะไรไม่เชื่อเลยว่าฉันเป็นนักเลงคนใหม่นี่โอ้โห สายตาอาฆาตเวอร์ชอบอ่ะชอบ งั้นแกเข้าชมรมกับเราเลยดีกว่านักเลงอีโก้ นี่นี่นี่เฟสช่วยเราหน่อยดิฮะอะไรกันดูพิซซ่าก่อนดิว้าวพวกเราอยากจะทำให้ตัวเองน่ะ popular ขึ้นไปอีกอ่ะโอ้งั้นเหรอได้ฉันจัดให้ไปลุยกันเลย เอาละพวกนายทุกคนตัวแห้งแบบเนี้ยจะกลายเป็นหนุ่ม popular ไม่ได้ฉะนั้น ต้องออกกำลังกายให้กล้ามมันขึ้นเฮ้ยเฮ้ยพี่หนักนะเฮ้ยเออเออเออโทษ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  งั้นเราต้องมาทำแบบนี้ใช่ไหมใช่เราจะได้มีสมดุลไงเออเออมันยากอ่ะ เฮ้ยแกเป็นอะไรไหมอ่ะอย่าเป็นอะไรนะ ฉันไม่ไหวแล้ว เอองั้นเดี๋ยวฉันจะกระโดดเชือกแล้วกันนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยนี่นี่ขอยืมหน่อยไม่ไม่ฉันก่อนฉันก่อนเด้และสุดท้ายก็มาจบกันที่ยกเวทตรงนี้นี่เอง เหนื่อย อันนี้แกออกกำลังกายเข้าไปเข้าใจป่ะอ๋อได้ได้ได้ นี่ขอกินหน่อยดิถ้าแกกินแล้วจะได้กล้ามแบบนี้แล้วไงโอ้ เดี๋ยวฉันจะทำให้แกดูว่าถ้าแกออกกำลังกายเยอะๆแล้วแกจะออกมาเป็นแบบไหน ว้าวไคลี่ชอบแบบนี้มีกำลังใจแล้ว แม้สองพี่น้องเนี่ยมาโรงเรียนทีไรก็มีสาวกรี๊ดแล้วคนอื่นก็ยอมรับกันหมดเลยฮะไคลี่มาเออเออยกกำลังดีกว่าไงคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาดูผู้ชายที่ popular ที่สุดในโรงเรียนค่ะนี่ทำไรอ่ะเฮ้ยแกไม่ได้เด้ <laughs> โอ้ยเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บเลยล่ะครับเฮ้ยหนักเป็นบ้า เมื่อสองหนุ่มน่ะ popular ขึ้นทุกวันเฟสก็ได้กินของอร่อยอร่อยทุกวันเหมือนกันน่ะแต่ว่ากิน junk food แบบนี้ระวังจะกลายร่างนะเฟรดเอ้ยฉันว่าแกน่ะต้องซื้อโทรศัพท์เจ๋งๆว่ะเพื่อนว้าวเจ๋งอ่ะนี่ทองของจริงปะเนี่ยใช่ซื้อต่อปะแค่อย่างเดียวไม่ได้มันต้องรวยด้วยนี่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 แล้วฉันน่ะฉันก็อยากได้มือถือเหมือนกันนะไม่ว่ะฉันว่าแกน่ะต้องไปหาอย่างอื่นอ๋อรู้แล้วลองอันนี้ดูมาหาหนังสือเหรอหนังสืออะไรอ่ะก็นี่ไง หนังสือทำยังไงให้คนขำครับ ว้าวเจ๋งขอบใจนะ ดูสิช่วงเนี้ยมือมันหนักๆไม่ค่อยมีแรงเลยอ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคือว่าเพิ่งซื้อมาใหม่อะนะตัวเนี้ยซื้อมาตั้งแต่อ้าวไคลี่ไปไปไหนแล้วอะหาผู้หญิงทำอะไรกันน่ะฮะแล้วไอ้นั่นมันเป็นใครเนี่ยยืยนี่มันเป็นดาราคนใหม่หรือยังไงเนี่ยแล้วไงถึงได้ดังกว่าไอโฟนของเรากันล่ะเนี่ย อ๋อเขาน่ารักจังเลยอ่ะ ถึงแม้ว่านิกจะเป็นหนุ่มเด่นหนุ่มดังเข้าไปแล้วแต่เขาก็ยังไม่ทิ้งการเรียน เออเอาล่ะฉันมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวขอสุ่มนะสุ่มนักเรียนหน่อยสิเอาล่ะอ้อแกนั่นแหละไอ้คนเก่งเอามาเลยเฮ้ยผมเหรอโอ้ยสวยแล้วไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอ่ะจะมีก็แต่ เออหนังสือเล่นมุกนี่ก็แล้วกันคือควายอะไรออกลูกเป็นหมู <laughs> เริ่มต้นได้ดีอ่ะอ่านต่อหันอีกข้างมาไม่ได้เหรอทำไมอ่ะก็ฉันจะได้ไม่ต้องรักเธอข้างเดียวไง <laughs> แหมมุกเสี่ยวมากแหม ขำจริงๆเออได้ได้ได้เอาเกรดเอไปเลยนะนิกเอ้ย โอ้ดูสินั่นใครเด็กเนิร์ดเหรอไม่ใช่ข้างหลังนู่นน่ะโอ้โหนี่มันคืออะไรเนี่ยเออแอปนี้มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ฮะเออเฟสช่วยด้วยดิเนี่ยคนเนี้ยไคลี่ชอบฉันไม่รู้ว่ามันหล่อตรงไหนแต่ว่าช่วยทำให้ฉันเหมือนมันหน่อยได้มั้ยอ๋อได้เดี๋ยวฉันจะทำรอยสักให้แกเองโอ้โหยโอ้ยเจ๋งว่ะเพื่อน เฟสช่วยฉันหน่อยดิเนอะอยากได้รอยสักเหมือนกันน่ะแกเนี่ยจะต้องทำอะไรให้มันแตกต่างจากพี่ชายแกนี่ไงอะไรอ่ะก็มาทำให้เสื้อผ้าของแกเจ๋งกว่าเดิมไงแล้ว ว้าว ว้าวแบบนี้ทุกคนจะได้เห็นฉันมาจากไกลๆเลยล่ะ ไงจ๊ะ เอ้ยนายมีรอยสักด้วยเหรอเท่จังเลยใช่เอออยู่ตรงไหนนะมันอยู่ตรงไหน นี่แน่เฮ้ยแกทำอะไรของแกเนี่ย นี่มาปากกานี่นายพวกหลอกลวงนี่เดี๋ยวดิโถ่ยนี่ไง เออเออไงอยากให้ฉันเช็ดให้มะได้ <laughs> ทำอะไรอยู่หรออ๋อก็กำลังลอกการบ้านเพื่อนอยู่ อ๋อเหรอแบบพอดีเลยอะ ตอนนี้ชีวิตนิกเปลี่ยนไปมากๆแล้วก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนกับคนที่เคยบูลลี่เขาด้วยโอ้โอนั่น <gasps> นี่นายนายเป็นนักเลงกล้ามโตที่มีกล้ามเป็นของปลอมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเออฉันไม่ได้ตั้งใจเออนี่แกล้งเพื่อนฉันไม่ได้นะเว้ยนี่แกไม่เป็นไรนะเพื่อนของปลอมน่ะมันก็เท่อยู่ดีอะเฮ้ยแอปนี้มันเล่นได้จริงอะ นั่นไงเฟร็ดฉันว่าแล้วนายจะต้องแปลงร่างเป็นก็อดซิลล่าอย่างแน่นอนมัวแต่สนใจเรื่องของสองหนุ่มดันไม่ดูแลตัวเองเอาซะเลยนะนี่ถึงเวลาที่นายจะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วล่ะ เมื่อสามหนุ่มร่วมพลังกันพวกเขาก็จะได้กลายเป็นหนุ่ม popular อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพของพวกเขานั่นเองคุณคิดยังไงเมื่อนิกแล้วก็จิมกลายเป็นหนุ่ม popular ขึ้นมา แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งช่อง Troom Troom Trick ด้วยนะ